โอเค เราก็มาสวัสดีนะครับสำหรับช่องวันนี้เป็นช่องของบ้านนกปู่ดำนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดตัวว่าบ้านนกปู่ดำนี้อยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหนอยู่หมู่บ้านอะไรอยู่อำเภออะไรแล้วก็จังหวัดอะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนสำหรับบ้านนกปู่ดำนะครับ ก็จะอยู่ที่บ้านหนองแก้วอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูทางเข้าหมู่บ้านกัน สำหรับจุดสังเกตนะครับของบ้านทางเข้าปากซอยบ้านนกปู่ดำก็จะมีหนึ่งเลยคือป้ายที่เขียนว่าหมู่สี่คุ้มบ้านหนองแก้วนะครับ แล้วก็จุดสังเกตที่สองคือเสาทูมูฟนะครับ ดูเลย แล้วก็จุดสังเกตที่สามก็คือ ศาลาอันใหญ่ๆหน้าหมู่บ้านของเรานะครับ อืมและที่สำคัญคือที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ตามไปดู โอเค โอเคนะครับ พอเข้ามาถึงแล้วหน้าบ้านนะครับ ก็จะมีป้าย ที่เขียนว่า บ้านนกปู่ดำนะครับ ก็จะเป็น ป้ายเล็กๆขอบสีทองนะครับ เป็นลายแบบ ฉลุ ดอกไม้ใบไม้ นะครับ อยู่หน้าบ้านสังเกตได้ถ้าท่านไหนเดินเข้ามานะครับแพงบ้านอยู่สุดซอย นี่นะครับ โอเคนะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะไปดูข้างในสวนว่าสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้มีอะไรบ้างนะครับ ไปกันเลย โอเค พอเข้ามาเสร็จนะครับ เข้ามาเสร็จก็จะเจออันดับแรกเลยขวามือ ก็จะมี นกหงส์หยกนะครับ นี่นะครับ นกหงส์หยก ถัดนกหงส์หยกมาก็จะเป็นนกพิราบ เป็นนกพิราบพันธุ์ซาติเนตนกพิราบนี้เราเปิดดูได้ เพราะมันไม่ออก อือฮึ อันนี้นะครับ นกพิราบนี้มันก็จะไม่ออก มันจะไม่ซื่อ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับ ว่าจะมาให้ดูว่า มันพิเศษยังไง นะครับ แล้วก็ต่อไป นะปิดกรงก่อน โอ้ย ถัดมา ก็จะเป็นหงส์หยกอีกนะคะหงส์หยกเรามีทั้งหมดสามกรง หงส์หยกมีทั้งหมดสามกรงอันนี้เปิดเข้าไปดูไม่ได้ดูด้านนอกเอาแล้วกัน ว่ามีเยอะไหม ดูความบินของพวกนาง ถัดมาวนมาขวามือก่อนนะครับ อันนี้ ก็จะมี พิราบนะครับ อันนี้เป็นพิราบ อันนี้เป็นพิราบ รำแพนนะครับ พิราบลำแพนอังกฤษ นะครับ อันนี้ก็จะมีเดี๋ยวเราก็จะมา เจาะลึกกันแต่ละกรงละกรงละกรงนะครับอันนี้ก็ดูคลิปว่า ในสวนมีอะไรบ้าง มาก็จะเจอ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพิราบ อันนี้เป็นพิราบพ่อแม่พันธุ์เป็นกรงผสมพันธุ์ตามสายพันธุ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีอันนี้ก็จะมีลูกเล็กด้วย อันนี้ก็จะเป็นคาปูชินคาปูชินจะมีขนที่คอนะครับ อันนี้จะเป็นกรงเพาะ นะครับจะเป็นกรงเพาะ ครับ เราก็จะเจอ นกยุงนะครับนกยุงตัวผู้ ซึ่ง เราก็จะเข้าใกล้ไม่ได้เลยแต่เราจะโดนเตะ นะครับ เราก็จะแบบกรงของเข้าตรงโน้น ก็มีตัวเมียนะครับตัวเมียนอนอยู่ ก็จะเป็นลูกไก่ เข้ามาเข้ามาก็จะมี เลิฟเบิร์ดนะครับเลิฟเบิร์ด เลิฟเบิร์ดเสร็จนะครับ เลิฟเบิร์ดเสร็จก็จะมีเป็น ไก่ฟ้าตอนนี้หางหลุดแล้วมีลูกหนึ่งตัว มีลูกสองตัวตัวหนึ่งไม่ได้มาปล่อย กับอันนี้ตัวผู้ตัวเมีย ถัดเลิฟอ่า ไก่ฟ้ามาก็จะเป็น cockatiel cockatiel นะครับ cockatiel ก็ตอนนี้กำลังเริ่มไข่แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะมีลูกหรือเปล่า ก็จะมี cockatiel นะครับ อือฮึก็บางตัวก็เข้ารัง ก็เลยไม่เจออันนี้มันยังตามเรามาอยู่นะครับเพราะว่า นกยูงตัวผู้ตัวนี้มันจะดุมาก ก็จะตามมา ส่วนฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น นกนะคะเป็นคาปูชินเป็นกรงเพาะนะคะเป็นคิงนะครับนกพิราบใหญ่ ตัวเท่าแม่ไก่เลย ครับ นี่กรงก็จะเปิดขึ้นมา ตัวนี้ก็จะจับแยกแยกไว้ อันนี้ก็จะ ที่เห็นเป็นกรงเล็กๆนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ เราก็จะทำเป็นเอาไว้ เป็นกรงเพาะ อันนี้ซึ่ง ตัวผมเองก็ชอบตัวนี้จะเป็นพันธุ์การ์ตูนโมดีนานะครับ มันจะมีความน่ารักกระปุกลุก ชอบ นี้แต่ว่าตัวนี้มีคนจองแล้ว โอเค ถัดมาก็จะเป็น ซาติเนตตัวนี้ที่เห็นสี่ตัวสองตัวเป็นลูกนะครับเอ้ยเห็นสี่ตัวนี่หนึ่งตัวอยู่นี่ แม่ ส่วนลูกตัวนี้สีสวยมาก ข้างๆก็จะเป็นลำแผน โอเค ถัดมา ก็จะเป็นกรงเพาะ โมดีน่า อันนี้เป็นกรงเพาะโมดีน่ามีลูกนกแล้ว นะครับ ส่วนอันนี้ก็มีแล้ว มีลูกแล้วเหมือนกัน ดูไม่ชัด เพราะที่ต้องดูรีบๆเพราะว่ากลัวกลัวโดนติเตะ นะครับ ก็ ต้องระวังมันดุ เพราะว่ามันหวงตัวเมีย ที่ปล่อยตามพื้นก็จะเป็นไก่แจ้ แล้วก็นกพิราบที่ มัน ไม่มันกายนะครับ ก็จะเป็นลาน ส่วนกรงนี้เป็นกรง เป็นกรง หงหงหยกเก่า เราก็จะจับ นกพิราบมาใส่ นี่ฮะ จะเอานกพิราบมาใส่ กระถมดินแล้ว เราจะเอานกพิราบมาใส่ แล้วมันก็ยังตามเรามานะครับ โอเคแล้วก็จะมาจบที่ ตัวไมเคิล ไมเคิลคือนกยุง นะครับ ถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ ให้กับช่องบ้านนกปู่ดำ เดี๋ยวผมก็จะมา อธิบายความแตกต่างระหว่างนกพิราบแต่ละชนิดชนิดให้ดูเป็นคลิปๆไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ ขอบคุณมากครับ